คำวัดโดยพระธรรมกิตติวงศ์เรื่อง กรรมฐาน กรรมฐานแปลว่าที่ตั้งแห่งกรรม คืองานของใจ คือสิ่งที่ยึดหน่วงหรือผูกใจมิให้ฟุ้งซ่าน ให้สงบนิ่ง ให้หยุดอยู่กับที่ ซึ่งเรียกว่าอารมณ์ เป็นอุบายวิธีควบคุมใจให้สงบและให้เกิดปัญญาเขียนว่ากรรมฐานก็ได้ กรรมฐานมีสองแบบ คือ สมถกรรมฐาน แบบมีวัตถุประสงค์ เพื่อทำใจให้สงบ และวิปัสสนากรรมฐาน แบบมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งสภาวะธรรมต่างๆ ตามความเป็นจริง การทำกรรมฐานในปัจจุบัน มีเรียกกันหลายอย่าง เช่น เรียกว่าการทำสมาธิ การนั่งสมาธิ การนั่งภาวนา การบำเพ็ญภาวนา การบำเพ็ญวิปัสสนา ซึ่งก็ถูกด้วยกัน แต่ต้องแยกแยะวิธีปฏิบัติว่าเป็นกรรมฐานแบบไหน ในสองแบบ